ช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณเหมือนกำลังถูกบีบให้ตัดสินใจ ถูกดึงออกจากพื้นที่ปลอดภัย ถูกพรากบางสิ่งที่คุณรักไป หลายคนมองว่าทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจัง แต่แท้จริงแล้ว จักรวาลไม่ได้ลงโทษคุณเลย จักรวาลกำลังทดสอบ ว่าคุณพร้อมหรือยังกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ วันนี้ป้าแว่นจะพาคุณเช็คตัวเองผ่าน 3 สัญญาณสำคัญ ถ้ามีแม้แต่หนึ่งข้อ ให้เตรียมใจไว้เลยว่า คุณกำลังจะก้าวสู่เวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าเดิมมาก ข้อ 1 ทุกอย่างพังพร้อมกัน งานสะดุด คนหาย เงินขาด ความสัมพันธ์มีปัญหา เหมือนชีวิตเปิดโหมด hard mode ที่สุด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่ให้คุณ ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อให้สิ่งที่ใช่เข้ามาแทนที่ บางที เราไม่ยอมปล่อยความสบายเก่าๆ จักรวาลเลยต้องปล่อยให้พัง เพื่อให้คุณเดินออกไปเอง เพราะถ้าทุกอย่างยังดี คุณจะไม่กล้าขยับ จงจำไว้ ก่อนที่แสงอาทิตย์จะขึ้น ฟ้าจะมืดที่สุดเสมอ ข้อ 2 คนที่เคยอยู่ข้างคุณ ค่อยๆหายไป บางคนห่างออกไปแบบไม่มีเหตุผล บางคนเปลี่ยนท่าที บางคนเข้ามาเพื่อให้คุณเรียนรู้บทเรียนแล้วก็จากไป นี่คือการคัดแยกพลังงาน เพราะคนที่จะเดินข้างคุณในเส้นทางใหม่ ต้องเป็นคลื่นความถี่เดียวกับคุณ คุณไม่ได้ถูกทอดทิ้ง คุณกำลังถูกยกขึ้นไปในระดับใหม่ และคนบางคนไม่สามารถไปกับคุณได้แล้ว อย่าเสียใจที่ใครออกไป ให้ขอบคุณ เพราะเขาทำหน้าที่ในบทหนึ่งของชีวิตคุณแล้ว ข้อ 3 คุณเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ ฉันเกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตฉันควรไปทางไหนดี นี่คือจุดเปลี่ยน เพราะความสงสัยเหล่านี้ คือเสียงเรียกจากวิญญาณของคุณเอง มันกำลังบอกคุณว่า เส้นทางเดิมไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป คุณพร้อมแล้วที่จะเติบโต พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่เวอร์ชั่นที่แท้จริงของตัวเอง และเมื่อจิตวิญญาณเริ่มตื่น จักรวาลก็จะส่งบททดสอบ เพื่อให้คุณค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีมาก่อน บทสรุป ถ้าสามสัญญาณนี้เกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตพังพร้อมกัน คนออกจากชีวิตแบบไม่คาดคิด คุณเริ่มตั้งคำถามกับเส้นทางของตัวเอง ขอให้คุณมั่นใจได้ว่า คุณกำลังถูกเตรียมให้เป็นคนใหม่ คนที่เก่งกว่า แข็งแกร่งกว่า และคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าเดิมมาก จักรวาลไม่ได้อยากเห็นคุณเจ็บ จักรวาลกำลังดู ว่าเมื่ออยู่ในความมืด คุณยังเชื่อในแสงของตัวเองอยู่ไหม ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นของคุณ และกำลังเดินทางเข้ามาแล้ว วันนี้คุณได้ยินคลิปนี้ ไม่บังเอิญ เรามีวาสนาต่อกัน และป้าแว่นขออวยพรให้คุณผ่านบททดสอบนี้ พร้อมเปิดรับสิ่งดีครั้งใหญ่ในชีวิต ถ้าคุณยังสู้ จักรวาลก็ยังส่งทางออกมาให้เสมอ สาธุรับพลังดีไปด้วยกันนะคะ